ผมยัง
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ ได้เวลาจี่หอย
โอเดเพื่อนเอ่ยคือดังเคย กันดังสังสรรค์กันจักวางในเวลาว่างๆมาแก้มห่วมกันบรรยากาศ อยู่หน้าหลายคนมานั่งเล่นลมเย็นๆได้พัดผ่าน เด็ดอยู่บ้านของแก้มอยู่ทุ่งนาลาเลียบตามแคมน้ำแคมน้องก็มีของกินเป็นอาหารหอยปากกว้างนั่นละโตการมันเป็นโตมานกับพวกเขาในนามันเป็นโตมานกับพวกเขาในนา จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มหาบมาซอยกันปาบมากินหอยอัปปีและก็ยังแถมเป็นของแก้มอย่างดีมันแสบอีหลีหอยที่แก้มเรา ต่อเว้นคอยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกสอนล่ำก่อนสอนแอวล่ำสีแค้นดอกสอยสาวหน่อยนั่งน้ำทำหน้าที่จีหอยและให้ย้อยมาหยิ่งลิ้นมาเสิร์ฟที่จีมีหอยจีฮอนฮอนมาป่อนนั่งเฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์ หอยปากกว้างแก้มเราเข้ากัน ทั้งแสบทั้งมันซอยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมันซอยซอย หอยจี เรื่องสุราต้องยินมาจักหน่อย ต่อเว้นคำคอยเฮาก็ถอยเลิกลามือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดี
จี
จีหอย
จีหอยจีหอย เอ้า
ฮะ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  ฮะ ตะเว้นคอยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกสอนลำก่อนสอนแอลลำสีแขนดอกสอยสาวหน่อยนั่งนับทำหน้าที่จีหอยและเทย้อยมาหยินลิ้นมาเสิร์ฟที่ทีมีหอยจีฮอนฮอนมาปอดนั่งเฮียนฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์ หอยปากกว้างแกเราเข้ากัน ทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจี เรื่องสุราต้องยินมาจักหน่อย ตะเวนทั้งคอยเฮาก็ถอยเลิกลามือหน้ามีโอกาสดีจะมา แก้วตาดอกคนดี จีหอย แซนยอง
อันยอง ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย มา ไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
เรียกหน่วยกู้ชีพที่ไหนฮะ
โอ้ยยังมันอยู่เลยอ่ะ มันคึก
ไม่พอ